โอเค ถือว่าได้กลับมาเล่น Dead by Daylight อีกครั้ง เออ กี่ครั้งแล้วว่าที่กูไม่ได้เล่น Dead by เนี่ย แล้วก็มาเล่นตัวละครเหมือนเดิมนะครับผม ไมเคิลนะฮะ ตัวละครสุดโปรดตลอดกาลของผมเนอะ โอเค ตัวละครโปรดของผมตลอดกาลนะครับ คุณก็อย่าว่าผมแล้วกันล่ะ ก็คือเกมนี้จะมีสองเกมนะครับ เล่นฆาตกรนะ อ่า อันนี้ก็ปิดไมค์เล่นนะครับ ก็เป็นการฝึกซ้อมเผื่อวันจริงในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ <coughs> ก็ไม่อะไรมากก็ โอ้ ด่านนี้สวนสำราญอีกแล้วเหรอ ผมเป็นคนชอบเล่นไมเคิลมากๆ ไม่รู้เป็นไร เออถ้าได้ยินเสียงที่ขอดอะไรก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวทุบเครื่องก่อน ฮ่าเมื่อกี้เงียบด้วย เล่นแบบเงียบ โอเคเขาทุบเครื่อง อ่า เสียไปแล้วเครื่องนึง โอก้าก่อนเหรอ ไม่เอาดีกว่า โอเค <laughs> ก็จีเด้อ รันจังโดนเฉย และจะเป็นคนโดนคนแรกเสมอ ไม่เก็บด้วย ไม่เล่นเฝ้า เราก็จะเล่นแบบธรรมดาปกติแล้ว แพ้ชนะ อันนี้ผมไม่สนนะ ผมเน้นแบบว่าเอามาฝึกซ้อมนะ แพ้ชนะไม่เป็นไรครับ อันนี้ผม โอเค ไม่ได้ยินเสียงเครื่อง จะเก็บขาแมงมุมไหม โอเค เดี๋ยวไปดูแต่ละเครื่องฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวนะ ได้ยินข้างในอะนะ ว่าไงครับฟูจิจัง <laughs> โอ้ตะขอใกล้นี้เลย อืม โอเคมีคนช่วยแล้ว อืม อุ้ยไม่ได้ดิขายมุมมุม อ๋อโอเค จัดการก่อนเลยก็ได้ เออเขาจะเล่นไม้ก่อน โอ๊ย เดี๋ยวนะแบบนี้มันก็เท่ากับว่า โอเค สามเครื่อง เห็นนะไอ้บอล ไม่ดูหรอกดูทำไม โอ้โหแม่งชอบเล่นใกล้ไม้ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ง เด้อโอ้ยเหี้ยติดอีกแล้วโอ้ย ดีครับ <laughs> เชิงหนาเตอะ โอ้ยอ้าวอูไม่ได้ มันไล่ไม่ได้อะโอ้ยติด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  ไม่ดูด เกลียดดูดแล้ว มีอยู่เครื่องจะเฝ้าเครื่องนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ เครื่องนี้ก็เหมือนกัน โซนเครื่อง เน้นโซนเครื่องแถวนี้แหละไม่อะไรมาก อืม ว่าไงจ๊ะหวัดดีจ้ะ อ่าเล่นกับเหยื่อหน่อย <laughs> เล่นไม้หมดเลยเนี่ย อืม แต่ขอใกล้อย่างนี้ด้วย โอเคตรงนี้เราจะเฝ้าเครื่องตรงนี้สามเครื่อง โอเคเขาช่วยเพื่อนละ มองไม่เห็น อืม ไม่เอาดีกว่า คนนี้แม่งเชิงหนาเต้ยอยู่อ่ะ ลาก่อนนะจ๊ะ ขำๆสนุกนะไม่ซีเรียสอะไร มีสามเครื่องให้โซนตรงแถวๆนี้ เฮียนี่มันเหยื่อนี่หว่า <laughs> นั่นก็เหยื่อ <coughs> เฮ้ยมันมีเครื่องนู้นด้วยว่ะดูป่ะ อืม ยากอยู่อะ เน้นโซนแบบโซนสามเครื่องเนี้ย โดนไปแล้วหนึ่งแผล เขาไปอยู่ตรงโน้น เออเล่นไปแล้ว มันต้องโซนเครื่องสามคุมนี้ให้ได้ โอ้โหเหี้ยแม่ง โอเค ทีนี้ก็ แม่มึงนั่นหรอกนะ อืมจะอุ้มดีไหมวะ อืมคิดอยู่ เสาไหนดีวะเนี่ย โอ้ไม่ถึงว่ะ แม่งไม่ถึงอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเสาแม่งไกลไอ้สัตว์ อ่ะกูเห็นไอ้บอลแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง อืม ห้องวีเลยจ้า เจอตรงนี้เลย ขอหน่อยเถอะแม่งไม่เจอ สักที <laughs> ขอหน่อยเถอะไม่เจอสักที เฮ้ยเห็นละ โอเค สาวใกล้ให้ด้วย เก็บสี่แบบสยองขวัญ เก็บสี่แบบสยองขวัญแต่แค่ perk โง่ๆชิ้นเดียว ไม่เอาดีกว่า หาดีกว่า <laughs> อืม เขาจะดิ้นได้หรือไม่นะฮะ ยังไงครับ อืมหวัดดี <laughs> เก็บสี่สยองขวัญ
ส้มคืออันไหนเนี่ย
เป็นไง
คือกูงงว่าทำไมโทเทมพอมันถึงใช้ไม่ได้ผล
ไม่รู้อะ โอ้
แค่นี้เหรอ
โอ้
เป็น เป็นไงครับ
ย
เป็นไง เกมแรกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ อยากตาย
ผมไม่
ทำไม
เนี่ย
ว่า
โทเทม
ผมไม่ได้ใช้สปรินต์เลยทั้งเกม
เพื่อให้พอและสร้างโทเทมพอขึ้นมาทำไมมันสร้างไม่ได้วะ งง